สวัสดีครับ BaNANA Review คลิปนี้นะครับ พบกับการรีวิว Smartwatch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Garmin นั่นก็คือ Garmin VENU 2 ในรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอคมชัดสวยงามมากๆ รวมถึงดีไซน์ก็ยังทันสมัยเรียบหรูตามสไตล์ Garmin ครับ และมาพร้อมกับการอัปเกรดในโหมดออกกำลังกาย และการ tracking ได้มากกว่าเดิม ชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ไป มาดูกันที่ดีไซน์ของ Garmin VENU 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ทำได้น่าใช้มากกว่าเดิม เรียบหรูทันสมัยตามสไตล์ Garmin ส่วนหน้าจอเนี่ยใช้เป็นแบบ AMOLED นะครับ สีสันสวยสดใสแน่นอน ใช้ในที่กลางแจ้งเนี่ยก็ยังมองเห็นชัดเจนครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าหน้าปัดตัวเรือนเนี่ยจะหล่นแตกง่ายๆนะครับ และตัวเรือนเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วน body เนี่ยเป็นแบบโพลิเมอร์อีกด้วย ส่วนขนาดของตัวเรือนนะครับในรุ่นนี้เนี่ย Garmin VENU 2 Series เนี่ยมีให้เลือกอยู่ 2 ไซส์ด้วยกัน กับไซส์แรกนะครับหน้าจอ 45 มิลตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสายซิลิโคนขนาด 22 มิลลิเมตรนะครับ มีให้เลือก 2 สี สีแรกก็คือ Slate และสีที่ 2 ก็คือ Silver ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Garmin VENU 2S ตัวนี้เนี่ยหน้าจอ 40 มิลมาพร้อมกับสายซิลิโคนขนาด 18 มิลลิเมตรครับ มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน สีแรกครับ Rose Gold สีที่ 2 ครับ Light Gold สีที่ 3 Slate และ Silver ครับ ทีนี้มาดูกันที่สเปคและฟีเจอร์กันบ้างนะครับสำหรับ Garmin VENU 2 ตัวนี้ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Garmin Connect ได้เลย มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ 5 ATM ครับ สามารถใส่ลงว่ายในสระน้ำได้เลย แต่ไม่แนะนำให้ลงน้ำทะเลนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้นานจริงๆ ซึ่งสามารถใช้งานได้ถึง 11 ชั่วโมงสำหรับในโหมด Smart Watch และสามารถใช้งานได้ถึง 22 ชั่วโมงนะครับสำหรับในโหมดของ GPS และยังสามารถชาร์จได้รวดเร็วกับ Fast Charge และยังมาพร้อมกับการประหยัดพลังงานแบบ Battery Saving Mode อีกด้วย รองรับการจับสัญญาณ GPS นะครับได้นาน 6-8 ชั่วโมง รวมถึงนะครับยังสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้จ่ายแบบไร้การสัมผัสผ่าน Garmin Pay นะครับซึ่งรองรับทั้ง credit card แล้วก็ Rabbit Card ด้วย และยังสามารถใส่เพลงได้สูงสุดถึง 650 เพลงครับ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับบริการเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Deezer หรือว่า JOOX สามารถเชื่อมต่อได้หมดครับ รวมถึง Smart Notification ครับในรุ่นนี้เนี่ยรองรับได้แบบเสถียรมากๆ ทั้ง Android และก็ iOS คุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเรียกเข้าข้อความ หรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับรับรองว่าแจ้งเตือนแล้วก็รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย มาดูกันที่การใช้งานฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าในโหมดออกกำลังกายเนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆ ซึ่ง Monitoring Feature นี้นะครับมันจะทำให้เรารู้จักและเข้าใจตัวเราเองเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะคอยติดตามข้อมูลสุขภาพนะครับและกิจกรรมประจำวันของเราได้แบบตลอด 24 ชั่วโมงทั้งวันเลย ต้องบอกว่าทำได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวัด Heart Rate หรือว่า SpO2 ที่มีอยู่แล้ว และนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังมี Health Snapshot นะครับที่จะคอยแสดงข้อมูลสุขภาพของเราได้แบบทันใจ ซึ่งอัปเดตล่าสุดให้เราด้วย สามารถเรียกดูได้ภายใน 2 นาทีเท่านั้นเอง Body Battery นะครับที่คอยติดตามระดับพลังงานของเรา และยังไม่หมดนะครับยังมี Hydration Tracking นะครับที่คอยติดตามการดื่มน้ำของเราในแต่ละวันอีกด้วย หรือว่าจะเป็น Stress Tracking นะครับที่คอยติดตามระดับความเครียดของเรา และยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมายนะครับที่จะคอยติดตาม tracking หรือว่า monitor ให้เราต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ รับรองว่าชอบแน่นอน Garmin เขาทำออกมาได้ครอบคลุมจริง ๆ ครับสำหรับ Garmin ในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมโหมดออกกำลังกายที่เพิ่มมากขึ้นถึง 25 โหมดทั้ง Indoor และ Outdoor นะครับไม่ว่าจะเป็นเดินเป็นวิ่ง เดินเขาปีนผา ว่ายน้ำปั่นจักรยาน Pilates cardio หรือว่า Strength นะครับก็มีให้เลือกแบบครอบคลุมเลยแหละครับหรือนอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถที่จะสร้างการออกกำลังกายใหม่ ๆ ให้กับตัวเองได้อีกด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับไม่จำเป็นว่าต้องออกตามที่ทางแบรนด์เนี่ยได้เซตมาให้สามารถเซตได้เองอีกด้วย HIIT Animation on Screen Workout สำหรับในโหมดนี้นะครับต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่ามันจะคอยแสดงภาพแอนิเมชันนะครับให้เราออกกำลังกายตามได้อย่างถูกต้องเพื่อลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายไม่ตรงจุดนั่นเองแหละครับซึ่งมีท่าออกกำลังกายนะครับให้เลือกมากถึง 75 รูปแบบเลยทีเดียว และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในโหมด Weight Training หรือว่า Strength เนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายแบบเฉพาะจุดได้อีกด้วย สรุปนะครับ Garmin VENU 2 ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพ และเข้าได้ดีกับทุกไลฟ์สไตล์ทำให้การใช้ชีวิตและสุขภาพของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด Garmin VENU 2 หาซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือจะเข้าไปช็อปออนไลน์ก็ได้ครับที่ www.bnn.in.th ช่องทางออนไลน์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วย BaNANA รีวิวคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกับผมโดนัทได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ